สวัสดีค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 11 นะคะ ก็คือ รายงานแบบภงด1นะคะ ในที่นี้เราเข้าโปรแกรมเงินเดือนรายงานติดต่อข้างนอกนะคะ เข้าที่พิมพ์แบบภงด1ค่ะ เราจะมาดูช่วงเดือนที่พิมพ์รายงานนะคะ จะเป็นเดือน 2 2560 นะคะ แล้วก็ใส่วันที่จ่ายเงินเดือนก็คือวันที่ 28 เดือน 2 2560 เรียบร้อยแล้วนะคะ เรากดโอเคค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะออกเป็นไฟล์เหมือนเดิมนะคะ ชนิด REP เช่นเดิมนะคะ กดพิมพ์ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้รายงานใบแนบภงด1ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2560 นะคะ ตามข้อมูลที่ปรากฏในหน้าจอนะคะ ค่ะสำหรับการรายงานแบบภงด1ก็เสร็จสิ้นเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ